อะไร ใช่เหรอ ใช่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
ตัวจริงเขายุ่งอยู่ พี่ปอง
สวัสดีทิดแย้ม
สวัสดีค่ะพี่ปองเหรออ่ะดีๆ
นี่ทิดอาจ
แล้วอะไรมาถึง
อะไร
ทำไมถึงกระเป๋าล่ะ
ซื้อให้ส้มแล้วชีไม่ใช้ชีไม่ใช้
อ้าว เดี๋ยว อันที่เขาลือกัน
อะไรนะ
ว่าเป็นเจ๊ปอง
จำไม่ได้เหรอแม่ปอง
มีเจ๊ก๊อฟมีเจ๊ก๊อฟแล้วมีเจ๊ปอง
เธอไม่เรื่องเลย
ยังไงอะ
เราเป็นเรื่องเลยดีกว่า
ไม่ใช่แล้วไปเอากระเป๋าให้มันแล้วเมียอยู่ไหน
ซื้อให้เมียแล้วเมียไม่ใช้มันไส้
อ๋อ แล้วเลยใช้เอง
ชีไม่ใช้ฉันก็เลยใช้เลย
เอ้าพี่ปอง
ฉันใช้จริงจังด้วยนะ
สวัสดีครับมาตอนไหนเนี่ย
เออยังไงนะ
ตายแล้วสวย
เออ
ที่รักอ่ะ
อ้าว ตายห่าแล้ว
โอ้เธอ
พี่ปองเยอะขึ้นทุกวันทุกวันแล้วนะพออย่าไป
นี่ไม่กลัวเซ็นเซอร์ทุกเลย โอ้ตายแล้วเธอ
อุ้ยกระเป๋าสวยนะเนี่ย
อันนี้อะไรอ่ะเอาอะไรมาเอาอะไรมาในนี้เอาอะไรมามีอะไร
โอ้โห
พี่ปอง
อันนี้ทีเด็ดเลย
อะไรมาดูนี่ตามมาดูนี่มีอะไร
ยังไงครับมันคืออะไรอ่ะ
อันนี้ทีเด็ดเลยเธอทีเด็ดเลย
ยังไงอ่ะ
ไม่มีไม่ได้เลย
อ๋อ
นี่เลยเธอ
นี่
ไม่
ทุเรียนน้องทุเรียนพิดายน้องสาว
อ๋
ที่สุดเลยเนี่ย
ช่วยหน่อย
อนึกว่าเอาอะไรมาทุเรียน
อุ้ยอย่าใช้คำว่าช่วยหน่อย อร่อยจริงๆเธอฉันแบบ
ถุงใหญ่ฟอฟันหนึ่ง
ฟันหนึ่ง
อ่ะถุงเล็กฟันสอง
ฟอหนึ่งกับฟอสองนะเธอเธอรีบเลยเพราะนี่คือเจ้าภาพใหญ่งานแต่งฉันนะสื่อหลายสื่อเอาไปออกแพรรี่เปย์ไม่ยั้งเขาจะมีเงินเปย์ได้ยังไงงานแต่งฉันน่ะถ้าไม่มีนี่เลยฟอฟันหนึ่งฟอฟันสองรีบกดตอนนี้เลยเธอ
เอ อ อ่ะ ฟอฟันหนึ่งค่ะไปเลยค่ะไปเลยค่ะฟอฟันหนึ่ง
บางบ้านเลยฉันไปส่งให้เธอเลยอะไรเนี่ยจะทำอะไรของฉัน มาเธอ
นอกจากมีมิตรภาพแล้วยังมีมิจฉาชีพให้ด้วย
ใช่อุ้ยตายแล้ว
รอดูนะคะวันนี้เรามาทำอะไรกันที่ช่อง8
ดู
ฝากด้วยค่ะ
ช่องเดิมเขานี่แหละเขามีรายการแบบเยอะ
บ้านเก่าฉัน
ใช่แล้วเขาก็ทิ้งช่องไป
ไปค่ะ